ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีความโชคดีเข้ามานะคะ ใบแรกบอกเลยว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ไม่บอกเลยว่าโชคดีมากนะคะอ่ะใบแรกก็ปังเลยนะคะ การงานของคุณมั่นคงมั่งคั่งเติบโตไปได้อีกไปต่อได้อีกอ่ะอะไรอีก มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศได้มีเกณฑ์ได้ไปได้เจอชาวต่างชาติ มีเกณฑ์ติดต่อกับชาวต่างชาติใครอยากไปต่างประเทศได้ไปงานมั่นคงไพ่ใบนี้ขึ้นมา confirm แล้วว่างานของคุณนะคะ จะไปในทิศทางที่ดีจะได้เจอคู่เตาชาวต่างชาตินะคะ จะได้เจอเพื่อนต่างชาติ หรือจะได้เจอคู่ค้าคู่ขายที่เป็นชาวต่างชาติอะไรอีก โห การงานเด่นมากนะคะ การงานเด่นมากบอกถึงความมั่นคงของการงานนะคะไพ่ใบนี้นะคะคือความมั่นคงนะคะ คือคุณจะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าหรือแม้กระทั่งเจ้านายนะคะ จะได้รับความไว้วางใจนะคะ จะได้รับความเชื่อใจ หรือธุรกิจของคุณนะคะ จะเติบโตจากลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้ออีกอะ สิ่งที่ทำ ต่อสู้ฝ่าฟัน เหนื่อยแต่คุ้มเหนื่อยแล้วได้เหนื่อยแล้วสำเร็จนะคะ เป็นคนที่เก่งมากนะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจฝ่าฟัน เป็นคนมีเซนส์ด้วย เป็นคนมีเซนส์นะคะทำอะไรให้เชื่อในเซนส์นะ มันจะมีเส้นบางๆ ระหว่างเซนส์กับความวิตกกังวลกับการคิดมาก บอกเลยว่าให้คุณเชื่อในเซนส์คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะ อย่าเครียดอย่าคิดมาก อย่าวิตกกังวลนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ เชื่อในเซนส์ของตัวเอง นี่ ก็บอกแล้วว่าเป็นคนมีเซนส์นะ ให้เชื่อในเซนส์ทำอะไรนะทำได้หมดเลยทำอะไรทำได้หมดเลยเก่งมากอะ่ะทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำทำในสิ่งที่คุณไม่เคยเรียนมาคุณก็ทำได้ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสามารถพิเศษของคุณนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ได้หมดเลยทำอะไรแล้วก็สำเร็จเก่งมากนะบอกนะคะไพ่ คือไพ่ดีมากนะเนี่ยในเรื่องของความรักอีกการเงินการงานความรักหลังจากนี้ไปนะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณน่ะใครที่เจอคลิปนี้แช่ง ขอให้รวย ไปนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ ใครที่เครียดกังวลอยู่บอกเลยว่าหลังจากนี้ไปแค่นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะไอเดอะซันน่ะจะไม่ปังได้ยังไงนะคะ ปังแน่นอน